สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาสอน วิธีการใช้งานแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ เข้ามาในแอปพลิเคชันค่ะ เข้ามาแล้วนะคะก็จะขึ้น วิดีโอต่างๆนะคะ ที่อยู่ใน YouTube นะคะ ถ้าหากเราต้องการ ดูนะคะ วิดีโอมาแรงนะคะ กดไปที่สำรวจค่ะ จะมี วิดีโอนะคะ ที่มาแรง ติดท็อปสิบนะคะ เพลงแล้วก็ข่าวสารแล้วก็เกมนะคะ มาดูการติดตามนะคะ การติดตามก็จะเป็นช่องที่เราติดตามนะคะ เป็นวิดีโอที่เกี่ยวกับช่องช่องนั้นๆนะคะ กล่องจดหมายนะคะ กล่องจดหมายจะเป็นการแจ้งเตือนเกี่ยวกับช่องที่เรา ได้ติดตามหรือช่องที่เราได้เข้าไปดูบ่อยๆนะคะ คลังวิดีโอค่ะ จะเป็น เกี่ยวกับ วิดีโอที่เราได้ดูไปล่าสุดนะคะ ประวัติการ เข้าชม การ ดาวน์โหลด แล้วก็วิดีโอของเรานะคะ ดูภายหลัง จะมี เพลงลิสต์และก็วิดีโอที่ชอบนะคะ ถ้าหากเราต้องการ ค้นหาเกี่ยวกับวิดีโอนะคะ ให้กดมาที่ปุ่มค้นหาค่ะ ค้นหาช่อง หรือ เพลงที่เราอยากฟังก็ได้นะคะ เข้าไปนะคะ ค้นหาค่ะ นี่นะคะก็จะขึ้น เพลงที่มีคำที่เราค้นหาไปนะคะ สามารถกดเข้าไปดูได้นะคะ ขอหยุดไว้ก่อนนะคะ ถ้าหากเราต้องการถูกใจนะคะ ให้มากดที่ไอคอนถูกใจนี้นะคะ จะมีถูกใจไม่ถูกใจกดแชร์นะคะ จะเป็นการแชร์ไปยังแอป แอปต่างๆนะคะ หรือจะคัดลอกลิงก์ก็ได้ค่ะ เป็นการ ดาวน์โหลดการบันทึกนะคะ ถ้าหากเราต้องการติดตาม ช่องนี้นะคะ ให้กดติดตามได้เลยค่ะ ถ้าหากเราต้องการดูความคิดเห็นนะคะ ให้เลื่อนลงมาล่างสุดค่ะ จะมีความคิดเห็นอยู่นะคะ ถ้าหากเราต้องการ เพิ่มความคิดเห็นในเพลงนี้นะคะ ให้กดมาที่ความคิดเห็นเป็นสาธารณะค่ะ พิมพ์ความคิดเห็นได้เลยนะคะ กดส่งค่ะ ความคิดเห็นของเราก็ได้เพิ่มไปแล้วนะคะ ตรงนี้ค่ะ ถ้าหากเราต้องการจะมาดูช่องของเรานะคะ ให้มาที่รูปของเราค่ะ ช่องของคุณนะคะ นี่นะคะก็จะขึ้นเป็นช่องของเรานะคะ เท่านี้นะคะก็เป็นการเสร็จสิ้นสำหรับการใช้งานแอปพลิเคชัน YouTube นะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ